ช่วงคุณแม่มือหนึ่ง สนับสนุนโดยผ้าอ้อมเด็กกูน
คุณผู้ชมคะ ภาวะเลือดออกขณะตั้งครรภ์เป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่บ่งบอกถึงความผิดปกติ และถ้าเกิดทิ้งไว้นานก็อาจจะมีผลต่อลูกน้อยในครรภ์นะคะ ช่วงคุณแม่มือหนึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณแม่ท่านหนึ่งที่มีภาวะเลือดออกขณะตั้งครรภ์จนย่างเข้าเดือนที่ 4 เลยค่ะ อาการจะเป็นอย่างไรนั้นและคุณแม่รับมืออย่างไรไปคุยกับเจ้าตัวเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะคุณหนู
สวัสดีค่ะคุณซินดี้
เป็นยังไงบ้างคะ ช่วงนั้นอาการเริ่มต้นมียังไงคะ
ก็ตอนนั้นที่เราเริ่มท้องอะค่ะอยู่ต่างประเทศแล้วก็
อืม
พอเรารู้ว่าเรามีน้องเลือดก็ออกจนถึงเดือนที่4แล้วก็ไปหาหมอตลอดตอนแรกก็กังวลเหมือนกันค่ะกลัวว่าจะมีอันตรายอะไรหรือเปล่า
ค่ะ อืม ค่ะอยู่ดีๆเลือดก็ออกเหมือนกับประจำเดือนเปล่าคะ
ใช่ค่ะออกมาเป็นสีแดงๆมั่งน้ำตาลมั่งอย่างเงี้ยค่ะพอไปให้คุณหมอตรวจคุณหมอก็บอกว่าเนื่องจากมดลูกเรามันไม่ค่อยแข็งแรงแล้วก็ร่างกายเหมือนว่ามีสิ่งแปลกปลอมเขาก็พยายามที่จะขับออกค่ะ
อืม ค่ะ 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 อื มแล้วต้องทำยังไงคะอย่างงี้ต้องมีการฉีดยาอ๋อ
ทานยาฉีดยาค่ะ
ฉีดยาเพื่อที่จะเหมือนแบบ
ให้ฮอร์โมนให้เขาแข็งแรงขึ้นให้เขาเกาะให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ให้ ค่ะอ๋อ ค่ะ แล้วทราบมาว่าตอนนี้คุณหนูก็กำลังตั้งครรภ์คนที่สอง
ท้องที่สองใช่ค่ะ
สองเดือนใช่ไหมคะ
2เดือนแล้วค่ะ
แล้วมีอาการเหมือนคนแรกหรือเปล่าคะ
หนักกว่าคนแรก
หนักกว่าคนแรกอีก
<laughs> หนักกว่าคนแรก
โอ
คือเลือ้ดจะออกเยอะมาก
ค่ะ
อย่างคนแรกเนี่ยคือเราแค่ทานยาเราก็อยู่แล้วแล้วก็พอเดือนที่สี่ก็หายไปแต่พอท้องนี้คุณหมอบอกว่าต้องฉีดยากันจนพรุนนะคะคือต้องฉีดยาทุกอาทิตย์ต้องพบคุณหมอต้องซาวดูน้องตลอด
อืมอือฮึ โอ้ ค่ะ
เพราะคุณหมอเขาก็ห่วงใช
หนักกว่าคนแรก่
ใช่ค่ะ
แต่ในเวลาเดียวกันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดีที่เราได้พาคุณลูกคนแรกออกมา healthy ทุกอย่างใช่ไหมคะแล้วน้องก็คลอดออกมาเป็นยังไงบ้างคะตอนที่คลอด
ใช่ค่ะ ตอนแรกก็กังวลเหมือนกันค่ะกลัวน้องจะออกมาไม่สมบูรณ์ไม่ครบ
อือฮึ
ทั้ง32แต่ก็พอน้องออกมาแข็งแรงดีทุกคนก็ดีใจ
ค่ะ อืม น่ารักด้วยนะได้ลูกสาวนะคะ
<laughs> ได้ลูกสาวค่ะ
แล้วทราบมาว่าน้องน้องก็คือ healthy ทุกอย่างใช่ไหมคะแต่อาจจะมีเรื่องนอนไม่ค่อยสนิทเหรอคะนอน
ค่ะ ค่ะน้องเขาเป็นคนค่อนข้างที่จะนอนยากนิดนึงเพราะหูเขาไวแล้วเขาจะนอนได้น้อยแล้วก็ตื่น
อืมค่ะ ค่ะ
คุณแม่ก็เลยลองเปิดเพลงกล่อมน้องบ้างร้องเพลงให้เขาฟังบ้างและที่สำคัญก็คือผ้าอ้อมต้องเลือกที่ซึมซับได้ดีนุ่มสบายถนอมผิวอะค่ะไม่ทำให้น้องเขาระคายเคืองเขาก็จะนอนได้นานขึ้น
อืม ค่ะ นานนะก็หลับสนิทนะคะค่ะยังไงต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์กับเราขอบคุณค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ทางรายการก็มี Pocket Book จากสำนักพิมพ์รักลูก Books มอบให้กับคุณหนูด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมช่วงละครสั้นบ้านสุขใจวันนี้นำเสนอเรื่องเจ้าหนูจอมพลังจะสนุกแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ